ข้อ สี่ กำหนดฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ สี่ e ยกกำลัง สาม x ค่าคงที่ a เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อ สี่จุดหนึ่ง Diff ครั้งที่หนึ่ง เอา สี่ e ยกกำลัง สาม x มา Diff ได้ สี่ Diff e กำลัง สาม x ก็ได้ e กำลัง สาม x แล้วเอา สาม x มา Diff ต่อ Diff สาม x ได้ สาม เอา สาม มาคูณ สี่ ได้ สิบสอง e ยกกำลัง สาม x แทนค่า หนึ่งจุดหนึ่ง ได้ สิบสอง คูณกับ e ยกกำลัง สาม คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกดเครื่องคิดเลข จะได้ สามร้อยยี่สิบห้าจุดสามห้าสอง ต่อไป Diff ครั้งที่สอง เอาคำตอบจากการ Diff ครั้งที่หนึ่ง ซึ่งก็คือ สิบสอง e ยกกำลัง สาม x มา Diff ต่อ ได้ สิบสอง e ยกกำลัง สาม x Diff ได้ e ยกกำลัง สาม x แล้วนำ สาม x มา Diff ต่อ Diff สาม x ได้ สาม เอา สาม ไปคูณกับ สิบสอง ก็จะได้ สามสิบหก คูณกับ e ยกกำลัง สาม x แล้วแทนค่า หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะได้ สามสิบหก คูณกับ e ยกกำลัง สาม คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่ง กดเครื่องคิดเลขจะได้ เก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดศูนย์ห้าห้า Diff ครั้งที่สาม นำคำตอบจากการ Diff ครั้งที่สอง ซึ่งก็คือ สามสิบหก คูณกับ e ยกกำลัง สาม x เอามา Diff ต่อ ก็จะได้ สามสิบหก คูณกับ e ยกกำลัง สาม x แล้วเอา สาม x มา diff ต่อ diff สาม x ได้ สาม นำ สาม ไปคูณกับ สามสิบหก จะได้ หนึ่งร้อยแปด คูณกับ e ยกกำลัง สาม x แล้วแทนค่า หนึ่งจุดหนึ่ง ได้ หนึ่งร้อยแปด e ยกกำลัง สาม คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่ง กดเครื่องคิดเลขจะได้ สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด จุดหนึ่งหกห้า diff ครั้งที่สี่ นำคำตอบจากการ diff ครั้งที่สาม ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อยแปด คูณกับ e ยกกำลัง สาม x มา diff จะได้ หนึ่งร้อยแปด diff e กำลัง สาม x ก็ได้ e กำลัง สาม x แล้วนำ สาม x มา diff ต่อ diff สาม x ได้ สาม นำ สาม ไปคูณกับ หนึ่งร้อยแปด จะได้ สามร้อยยี่สิบสี่ e กำลัง สาม x แล้วแทนค่า หนึ่งจุดหนึ่ง จะได้ สามร้อยยี่สิบสี่ คูณกับ e ยกกำลัง สาม คูณกับ หนึ่งจุดหนึ่ง กดเครื่องคิดเลขจะได้ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่จุด สี่เก้าห้า